สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัล คาร์ติวนนท์45นะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยนะครับราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะก่อนอื่นนะครับลูกค้าขอให้ทราบว่าผมเป็นคนทำ รีวิวคลิปสดนะครับผมได้รถมาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีนะลูกค้าดูดฝุ่นนะครับเอามาถ่ายภาพรีวิวสดๆนะครับเทคเดียวจบนะฮะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะเอาใจสายรถ SUV นะลูกค้า SUV ใช้งานที่ดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะและราคามือสองตอนนี้ถือว่าลงเป็นอย่างมากนะลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าเทียบราคามือสองเมื่อประมาณสัก 7-8 เดือนที่แล้วกับณปัจจุบันนะครับราคาผมต้องบอกก่อนว่าลงเยอะมากครับและเพดานที่ลงณสุดตอนนี้นะครับผมถือว่าสุดแล้วนะลูกค้าเอาไปใช้อีกสัก 2-3 ปีแทบจะไม่ลงมากกว่านี้แล้วฮะลูกค้านะครับเพราะว่าลงมาจากสุดเพดานเพราะว่าปาเจโร่คันนี้ออกห้างใหม่ล้านกว่าบาทนะคะมือ 2 ตอนนี้นะเหลือกันแค่ประมาณ 300,000 เนี่ยนะลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้ไปชมกันนะครับกับ Mitsubishi Pajero SUV 7 ที่นั่งนะครับที่ใช้งานดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะลูกค้าเป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เป็นเบนซิน V6 นะฮะได้รถเป็นสีขาวเดิมโรงงานทั้งคันนะรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้ง4ด้านนะครับคัสซีล่างคานล่างคานหลังคาบนไฟหน้าไฟท้ายฝากระโปรงหน้าท้ายเดิมโรงงาน 100% นะฮะลูกค้าและที่สำคัญนะครับแทบจะไม่มีตำหนิเลยลูกค้าดูนะสีนี่สวยมากครับบางตะเข็บเดิมนะฮะคิ้วขอบยางแก้มนี่อยู่หมดเลยนะฮะคิ้วโป่งล้อนี่คือยังอยู่นะไม่มีหลุดหายนะลูกค้าฝากระโปรงนะฮะแก้มหน้าขวาเนียนมากนะไฟหน้านี่ใสชุดกระจังนี่คือหล่อเลยนะฮะกระจังใหม่มากครับลูกค้าตัดมีตัดหมอกโรงงานให้นะครับ และราคาตอนนี้นะผมเปิดราคาต้นคลิปเลยละกันนะลูกค้ากับ SUV Pajero สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ V6 นะฮะเป็นเบนซินนะครับ SUV 7 นั่งเป็นเกียร์ออโต้นะฮะลูกค้านะครับเอาแค่นี้พอ 300,000 กับอีก 5,000 บาทครับลูกค้าเหมือนเดิมนะต่างจังหวัดส่งให้ฟรีนะฮะลูกค้าส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเลยเพิ่มเล่มทะเบียนผมโอนให้ฟรีทุกคันนะถ้าให้ผมโอนที่กรุงเทพก็จะเป็นป้ายกรุงเทพนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าเอาไปโอนเองก็เดี๋ยวผมโอนค่าใช้จ่ายกลับไปให้นะฮะและที่สำคัญมากกว่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้นะลูกค้าแต่ปาเจโร่ลูกค้าต้องมีดาวบ้างนะครับถามว่าจัดเต็มได้ไหมจัดได้นะถ้าเครดิตถึงๆนะแต่ผมแนะนำให้ลูกค้าดาวบ้าง 2 3 หมื่น 5 หมื่น 6 หมื่นนะฮะหรือแสนหนึ่งเนาะเพื่อให้ค่างวดลดลงนะฮะเพื่อให้ค่างวดลงและการจัดก็จะง่ายนะลูกค้าเดี๋ยวไปดูบอดี้รถกันนะฮะสวยนะรถจริงคือหล่อลูกค้าดูบันไดข้างนี่ครับ นี่บันไดเดิมโรงงานนะ เนียนกริบเลยเห็นไหมฮะแล้วไมล์ไม่เยอะนะคันนี้ไมล์แสนกลางๆมั้งนะฮะดูนะฮะขอบคิ้วพลาสติกต่างๆไม่มีแตกไม่มีลอกเลยนะฮะ คิ้วชุดงานชายล่างคือดูดีทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มีรอยบ้างนะ มีรอยบ้างอันนี้แต้มสีมาไว้นะครับ นะนิดนึงนะไม่เยอะนะฮะไม่มีแตกไม่มีบุบนะฮะเหมือนรอยเฉี่ยวกิ่งไม้นะครับ ขอบยางประตูนะฮะทุกคลิปเนี่ยผมให้ดูหมดนะฮะใหม่มากครับดูนะฮะอันนี้ยางเดิมเลยนะฮะยางเดิมโรงงานเลยนะฮะ ไม่เคยแกะนะไม่มีแตกฉีกขาดเนี่ยดูยางแผงจิ้งหรีดถ้าลูกค้ายางชั้น2นี่กระจกเดิมนะฮะชิดกระจกเลยนะครับไม่มีเปิดไม่มีอ้านะฮะคิ้วขอบยางหลังคาขอบกระจกหน้าชายบนนะฮะเนียนกริบ นะฮะเนียนกริบนะลูกค้า ประตูเปิดปิดคือแน่นมากก็จะมีกันศาสตร์หายไปนะครับเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่4อันเลยอะผมแถมให้ฟรีนะฮะเดี๋ยวซื้อให้ใหม่4อันเลยนะครับกันศาสตร์นะครับข้างนี้น่าจะหลุดมานะครับมีคราบกาวติดอยู่นะฮะประตูเปิดปิดแน่นมากในลูกค้าสังเกตดูนะยางซับฝุ่นซับเสียงเห็นไหมฮะถ้าบางคันดูแลไม่ดีพวกนี้มันเปื่อยแตกหมดนะฮะอันนี้สภาพยังเนียนกริบเลยนะฮะชุดโป่งล้อต่างๆนะครับชุดล้อต่างๆดูดีทั้งหมดนะฮะยางสภาพถือว่ายังพอใช้ได้นะครับลูกค้าชุดงานคัสซีไม่มีผุนะฮะโป่งล้อคิ้วยางเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะฮะสีคือบางเจี๊ยบกันชนท้ายนี่ไม่เคยแกะเลยนะฮะ ตะเข็บกิ๊บเข้าล็อกเนียนมากครับใหม่มากครับเซ็นเซอร์ถอยหลังสีดวงอยู่ครบหมดทับทิมหลังไฟท้ายไม่มีด่างนะครับโลโก้ V6 โลโก้ปาเจโร่คิ้วท้ายคิ้วโลโก้มิตซูบิชินะฮะแลกเกอร์ไม่มีเสียนะ มีกล้องถอยหลังให้นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องถอยหลังนะครับไฟใสมากนะฮะแก้มคิ้วประตูต่างๆเดิมหมดนะฮะประตูท้ายนี่แน่นมากครับลูกค้านะฮะสปอยเลอร์หลังนะครับใหม่มากครับแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับไม่เคยแกะเลยนะฮะ ไม่เคยแกะเลยนะครับ นะฮะแก้มคิ้วหลังซ้ายนะฮะเข้าแก้มข้อมุมหมดนะฮะโป่งล้อต่างๆดูดีเนียนกริบเลยนะ ถือว่า ไม่มีตำหนิเลยนะผมใช้คำนี้นะงานบอดี้ภายนอกนะและรถทุกคันนะลูกค้าถ้าเป็นกระบะหรือว่ารถยกสูงนะฮะส่วนใหญ่ผมจะแถมพ่นกันสนิมให้นะแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบบอกผมได้นะผมจะได้ไม่ต้องทำนะฮะแต่ถ้าบางคันผมก็จะแถมให้นะครับผมพ่นการเคลือบจริงๆศูนย์ออกมาเนี่ยคือเขาพ่นมาอยู่แล้วแต่เราพ่นไปอีกครั้งก็ดีเนาะรถจะได้ใหม่ขึ้นนะฮะใต้ท้องก็ได้ดูสะอาดด้วยนะครับพ่นกันสนิมให้ทุกคันนะฮะ นะ ขอบยางสีด้านสวยหมดนะครับลูกค้าสีด้านนี่คือใหม่หมดเลยนะฮะดูมือเปิดประตูเนี่ยฮะตำหนินี่รอยแทบไม่มีเลยนะฮะ รอยแทบไม่มีนะ เนียนกริบเลยนะฮะกระจกเดิมทุกบานนะฮะกระจกมิตซูบิชิเดิมหมดนะครับ คิ้วประตูแก้มคิ้วกันกระแทกนะฮะบันไดข้างไม่มีตำหนิเลยครับ คันนี้ได้มาสภาพสดอยู่นะฮะถือว่าสดเลยนะฮะ สภาพดีนะครับ แก้มหน้าประตูเข้ามุมหมดนะครับโลโก้ V6 นะครับโป่งล้อหน้าคิ้ว ต่างๆไร้ตำหนินะฮะลูกค้าไร้ตำหนินะครับ นะฮะ ดูดีทุกจุดเลยนะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งไม่มีรอยด่างรอยลอกเลยนะครับ นะฮะฝากระโปรงหน้าคิ้วขอบยางกันฝุ่นกันเสียงนะฮะ อยู่ครบหมดนะฮะฝากระโปรงคือเคาะตรงไหนนี่คือบางนะฮะ layer องศาที่แผ่นพับโรงงานนะครับคมมากนะฮะเห็นชัดเลยนะฮะ ไม่เคยโป๊ไม่เคยขัดไม่เคยโป๊หนาทำสีแน่นอนนะครับ มุมพับโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะลูกค้าเดี๋ยวผมพาดูภายใน แล้วถามว่าทำไมปาเจโร่วันนี้ถึงออกดีนะครับมือสองนะฮะเพราะว่า รถเป็นรถที่ขับดีหนึ่งรุ่นนะฮะลูกค้าข้างในเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะและที่สำคัญนะครับเป็น SUV 7 ที่นั่งที่คันกว้างมากครับลูกค้าดูนะฮะภายในต่างๆนะครับลูกค้าจะซื้อไปใช้ประจำวันหรือซื้อในครอบครัวนะครับหรือเอาวิ่งทำงานใกล้ๆหรือขับไกลก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นนะฮะ ของในรุ่นนะฮะนี่เบาะหนังเดิมโรงงานนะฮะตะเข็บเบาะต่างๆนะครับ นะฮะเบาะไม่มีแตกฉีกขาดเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูพรมพื้นนะครับพรมพื้นดูดีมากครับลูกค้าเห็นไหมฮะสะอาดนะครับสภาพนี้ผมดูสะอาดนะครับพวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control ล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัตินะครับมี Paddle Shift ก็คือมีเนี่ยฮะปุ่มปรับเกียร์เวลาเราขึ้นเขาลงเขาเราสามารถเล่นเกียร์มือได้นะครับช่วยในการขับขี่ชะลอความเร็วนะครับ นะฮะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องเล่นใหม่นะครับเป็นจอ7นิ้วนะครับ2ดินนะฮะ ถ้าเครื่องเล่นเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้ก็โอเคเลยนะติดมาให้ใหม่ก็ยิ่งสวยงามกว่าเดิมนะครับ นะสภาพมากริบเลยนะช่องแอร์ต่างๆดูดีทั้งหมดไม่มีแตกไม่มีหักข้างในสะอาดมากครับลูกค้าข้างในสะอาดจริงนะฮะดูชายพื้นตะเข็บนะฮะเนียนกริบหมดเลยนะครับน็อตประตูไม่เคยแกะนะฮะน็อตประตูไม่เคยแกะนะครับลูกค้า นะฮะ แผงประตูด้านหน้าฝั่งคนขับนะฮะคือมันจะมีรอยแค่ตรงนี้ครับทุกคันเลยนะเป็นเกือบหมดนะฮะ เป็นเกือบหมดนะครับถ้าจะให้ผมทำสีให้ผมก็แถมให้นะครับทำให้นะถ้าไม่ทำก็บอกได้นะครับอันนี้ก็คือเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะชุดหนังชุดมือเปิดประตูนะฮะดูดีมากนะครับรอยขีดข่วนตามพลาสติกหนังนี่คือไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูเบาะหลังนะครับยิ่งเบาะแถวที่2ที่3นี่คือต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนออกห้างป้ายแดงครับลูกค้าสภาพมาใหม่เอี่ยมเลยนะฮะตำหนินี่แทบไม่มีนะแทบไม่มีนะพรมพื้นสะอาดฝ้าเพดานสะอาดมากคันนี้มีจอกลางผม
จอใช้งานได้
ใช้ได้ไหมใช้ได้เนาะ
ใช้ได้เมื่อกี้ลองเปิดอ่ะ
จอใช้ได้นะลูกค้าจอนี้ใช้ได้นะครับแถมให้หมดนะผมไม่ได้แกะอะไรออกแล้วนะผมให้ทั้งชุดเลยนะ แล้วก็มีแอร์หลังปรับแอร์หลังเองได้นะลูกค้าปรับได้นะครับปรับแอร์หลังเองได้นะฮะ แผงประตูนะฮะใหม่มากครับ ใหม่นะฮะไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะฮะชุดชายพื้นต่างๆนะฮะถ้ารถดูแลไม่ดีพวกนี้รอยขีดข่วนเต็มเลยนะฮะ คันนี้มาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะฮะได้เป็นสีขาวด้วยนะลูกค้า จริงๆถ้าลูกค้าซื้อไปจะเอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับ แต่คันนี้ไม่ได้มีแก๊สนะฮะเป็นน้ำมันนะฮะมาเป็นน้ำมันอยู่นะครับ มีแอร์ชุดแถวที่3นะครับนะฮะเดี๋ยวให้กล้องซูมเบาะหลังครับเบาะหลังนี่คือ ผมว่าเบาะหลังนี่คือใหม่สุดๆนะครับ เบาะแถวที่3นี่คือทุกคันเลยนะผมได้มาเบาะแถวที่3นี่คือใหม่หมดทุกคันเลยแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลยฮะ นะฮะถ้าเราไม่ใช้นะครับเราสามารถพับเก็บได้นะฮะเนี่ยฮะพับไปข้างหน้าก็ได้นะครับดูนะฮะลูกค้าแก้มพลาสติกนะถ้าบางคันดูแลไม่ดีพวกนี้เป็นรอยเต็มนะนี่รอยแทบไม่มีเลยนะฮะ รอยแทบไม่มีนะลูกค้าเนี่ยผมให้ดูเลยนะฮะ ที่วางแก้วต่างๆในรอยแทบไม่มีนะครับข้างหลังก็จะมีจุดชาร์จให้นะอันนี้จะเป็นกล่องเก็บของเนาะ เป็นบล็อกเก็บของต่างๆนะฮะ ดูดีมากนะครับ คิ้วท้ายแก้มนะฮะน็อตเดิมหมดนะน็อตไม่เคยแกะนะฮะตะเข็บท้ายเดิมหมดนะฮะท้ายไม่เคยชนนะลูกค้าเม็ดอาร์คโรงงานเนี่ยฮะแผ่นพับนี่อยู่ครบหมดทุกจุดนะฮะ ทุกจุดนะครับ ไม่มีตำหนิเลยท้ายก็ท้ายเดิมนะฮะเนี่ยรอยพับโรงงานเดิมทั้งหมดนะลูกค้าเปิดปิดแน่นมากครับ เนี่ยฮะ แน่นมากนะครับ ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายไร้ตำหนิเช่นกันอาจจะมีรอยตรงนี้นะครับนิดนึงนะฮะ เป็นทุกคันนะครับเป็นทุกคันนะครับ แทบไม่มีรอยเลยฮะดูดีมากครับเบาะหลังมาที่แจ้งไปนะครับ สภาพยังดูดีอยู่นะฮะ นี่ผมไม่ได้ลงแว็กเนี่ยถ้าผมเอาแว็กลงให้ลูกค้านะมันจะเงากว่านี้นะฮะสีมันจะสดเลยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายนะครับก็มีรอยแต่ตรงนี้นิดนึงเหมือนกันครับ นอกนั้นยังสภาพสดอยู่นะครับลูกค้านะฮะ ยิ่งคอนโซลหน้านะครับถุงลมนิรภัยมีให้2ลูกนะฮะคอนโซลหน้าคือไร้ตำหนิเลยนะครับ ใหม่จริงๆนะลูกค้าใหม่กิ๊บเลยนะเบาะคู่หน้านี่คือยังสดอยู่นะฮะ ไม่ได้ใหม่เฉพาะเบาะหลังอย่างเดียวนะฮะฝ้าเพดานตียังสะอาดอยู่นะครับ ขนาดผมยังไม่ได้ขัดฟอกเยอะนะฮะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะฮะลูกค้า ข้อดีของเครื่องเบนซินนะคือกำลังอัดดีมากครับลูกค้านะครับ2นะฮะ2นะครับเครื่องเงียบมากครับ คือนั่งในรถเนี่ยเสียงเครื่องนี่แทบไม่ได้ยินเลยนะฮะ แทบไม่ได้ยินจริงนะอันนี้ผมสตาร์ทอยู่นะครับ เดี๋ยวหาที่เปิดแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เปิดปาเจโร่รถหลายคันนะครับ เดี๋ยวดูที่เปิดแป๊บอ๋ออยู่ตรงกลาง อ๋ออยู่ตรงนี้ครับ มันฟิตเกินนะฮะเนี่ยมันติดยางนะฮะลูกค้าดูนะฮะใหม่มากเห็นไหมฮะ มันติดยางตรงนี้ครับยางใหม่มากครับ หายากนะครับสภาพที่ห้องเครื่องสะอาดขนาดนี้นะลูกค้า นะครับแล้วเครื่องเดินเรียบมากครับ เดินเรียบจริงนะฮะชุดพลาสติกท่อยางไม่มีกรอบนะฮะพัดลมมีพัดลมมูเล่หน้าเครื่องและพัดลมไฟฟ้าข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะฮะระบายความร้อนนะครับ สดมากและเครื่องแห้งสนิทครับลูกค้า นะครับโลโก้ V6 นะครับ อยู่ครบหมดแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานตะเข็บหน้าเดิมหมดนะฮะนี่มุมเดิมหมดเลยนะไม่เคยแกะไม่เคยทำไม่เคยโป๊ครับ แก้มหน้าคันหน้าเดิมเม็ดนักโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะฮะ ก็ฝากปาเจโร่อีกหนึ่งรุ่นนะฮะหนึ่งคันนะครับลูกค้ายิ่งเป็นสีขาวด้วยออกไวนะฮะลูกค้าหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นรถที่ขับดีช่วงล่างดีนะครับแล้วก็การ maintenance ดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาง่ายนะลูกค้าขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับ